มาญาติเห็ดนำลุงแท็กกับป้าแท็กพี่น้อง
สบายดี
ปาโต
มาพ่อเพิ่นนั่นนี่
สวัสดีพี่น้อง
บทยากเลยค่อยได้ก็เอาเด้เขาเขามาคอยเช้าเนี่ยเขามายากต้องคอยนั่นนี่
<laughs> ได้ซิมอยู่ว่าป้าแบ่งมาให้สอน
อืม บ่ให้เขาลุงกิน
ไม่ดีเอาเนาะ
อืมมัน
ถ้วยหนึงเห็นได้สะ
ถ้วยหนึง
แบ่งกัน
เอาเมื่ออีแม่นะได้ฮะ
แม่นบ่ก็แม่นแล้ว
ถ้วยหนึ่ง
ขุดหาพี่น้องหาเห็ดคู่มือนี่
มันไป
เอาแบบเอาแบบลำบ่ได้เอาแบบดับนี่
เอาบ่เขาไปถ่าน่ะบ่ได้
บ่ดับบ่ดับ โอ้โหเห็นอยู่เด้อนี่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 
นี่ก็เอา
โอ้ที่
นี่ นี่พี่น้องนี่มันกำลังกำลังโผล่เนาะ
อะไรสิพ้นบ่
กำลังสิโผล่
โอ้ ดูพี่น้องพูด
โผล่ป้าทางป่าเห็นขุดเอาขุดเอา มาขุดหาเด้อลุงเด้อ
พูดหนูได้
ลุงคุณจะเมื่อยเศร้านี่
ขุดไปได้โลนึงบ่เพิ่นว่า
<laughs> เฮโลหนึ่งเต็มๆเลยชิน
เออ
อันโลสองขีดเด้กระตานะ
คอมเมนต์
โอ้กัน
สองขีด
คือกัน
คอมเมนต์ว่าแบบว่าถ้าให้มันออกจังมาเอานี่ได้หลายได้ดิเนาะ
มันบ่ทันเขาซินเอ้ยว่าอะไร
คนลายเนาะ
คนพันหลาย
คนหลาย กันห้ามบ่เอาหมูก็เอาแม่นบ่
แมน
ใจเฮาก็บ่ได้จะเก็บแหล้ว
เขาเขาป่ากับบ่ได้เนาะ
โอ้ย
ป่าป่าเขาก็เอาแต่คืนนี้เขาแม่หมอไก่กับคุดเนาะ
บ่
อันนี้เห็นโน่นเลยบ่วังเช้านี่ไปหาบ่เห็นจักดอก
เออ
มันบ่หลาย
มึงดูสิน
ปาดทางแนวขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
พี่น่ะสินสิน
อืมปาด
ให้มาสิน
งามเนาะป้าเนาะ
อืมงามบ่เห็นผัด
แล้วมันดอกใหญ่
อันนี้นะเบิ่งเนี่ยมันกำลังขึ้นโอ้ก็เสียดายเนาะ
บ่คันแม่นว่าให้มันให้มันยะอันนั้นใหญ่ได้นี่
ใหญ่หมู่ใหญ่ได้ลุงนี่
อืม
เนาะ
อ่าเอ
หอยโลนึงเฮ้ย
อืม
อพ่อมึง
อืม
พูน
อย่าบังไปยังเฮ้ย
พูน ว่าทางป่าคือหลายเนาะ
อืม โอ้ย
เอามาบ่ถึง
ขุดเบิ่ง
อันนี้หม่องเก่าป้าเก็บกับป้าเทนปีปีว่างั้น
ที่คอยตดนะบ่
ปี
ขนาดไผ่ใหม่มันยังออกเนาะ
ปีอีแม่ทาราโซ่เนาะเฮ้ยเนาะ อย่าเบิ่งอ้าพ่อมึง
อืม
คือหลายแท้น่ะ
โอ้ยก็เอาแล้วนะ
ปา
อย่าบอกพ่อมึง
ด พูด ปาด
มึงเนี่ยหัวจุ่มๆอยู่
เข้าไปหากันก็บ่ได้มัน
เปิดคลิปพ่อมึงนะเปิดคลิปไป
ปาด
เอาถ่ายคลิปให้นะ
เฮาสิได้ไปญาติทั้งเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเฮ้ย กำลังเป็นหัวหมู่ที่สามนั่นนี่น่ะสิน
ได้มื้อนี้นะ
ใช่
อ้าวตัวนี้ หมดแล้วบ่ทางเฮานี่ฮะ
อืม น้องมาพ่อหมู่ที่สามเด้อพี่น้องเด้อในคลิปนี่สียาวๆเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งกำลังเป็นหัวกระสุนกระสุนนี่น่ะเรียนไรซ้ายอยู่พี่น้องมึงเนี่ย
ปาด
เก็บกับเคยหลาพี่น้องเคยหลาน
คือลามาหาเกลือแมนมาหาขุดน้ำ
จักโผล่มาแต่ไซ ผู้พี่น้องมึงเนี่ย นี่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 
เออ
อันนี้มันกันทางโน้นทางนี้มันคือยังน้อยเด้
นี่นี่พี่น้องนี่ เป็นหัวกระสุนกระสุนอยู่พี่น้อง นี่นี่นี่พี่น้องนี่
ปาดคุณนะ
พี่พี่พี่ เฮ้ย
เป็น
เอ้า
เป็นหัวกระสุนอยู่ปะวะ
พี่มาอยู่ข้างพี่ ไม่ใช่แหละอ่ะมันวับตาไปหลายหายเลยได้สิน
จักไปไหน
<laughs> มันดอกใหญ่โพด
แตนกระตอดไทยพวกง่าย
แตนก็ตอดพอกแทก
มื้อนี้ลุง
นี่นะว่านี่เฮ็ดบ่ฝีมือพี่น้องแตนตอด
มาเงี้ยงมา
ไข่พวกนี้
กำลังเป็นหัวกระสุนกระสุน
โอ้ยทาง
ลำเก่าเฮาจิบเจ้านี่เด้
ดู
ทางนี้ทางนี้หมดแล้ว
ดอกเห็ดนะ
เคยหลากัน ได้หกเจ็ดดอก
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
หมดเลยบ่มองกะยะอยู่นี่ฮะ
จักแล้วบ่มีดอกที่ไปหาขยะน่ะ
ดู ทมไว้
ไผก็หาเนาะลุงเนาะ
อืม
ทางทางนี้ก็ออกบ่ขุดวันเสาร์นี่
เด้น่ะเขาเออเขาเอาเท่านั้นน่ะ
อืม
คอยเอาแต่ในนี่แล้วนี่ในดอนตัวเดียวนี่
อืม
จะเบิ้ง
อืม
พอเห็นเขาจะขุดในนี้นี่
จะเบิ้งพอมึง เอาให้มันเกิดปีหน้า
อันนี้เขาเอิ้นว่า
หัวกระสุน
มันมันเลิกปวกเลิก ไฟใหม่มันก็บ่ตาย
มันอยู่เลิกเนาะลุง
อืมนี่นี่ตัวนี้
คันห้าวบ่เอากับผู้อื่นเอาเด้อท่านผู้ชมอย่าเพิ่งว่ากัน
อืม
พี่น้องที่ว่าที่ฟังตอน
เห็นบ่อันพ่อบักแขกมื้อเช้าเนี่ยเขาเก็บนั่นได้สินเขามาหยาด
เออผู้ชายบ่
เออผู้ชายผู้หญิงเพิ่นหาบ่จักเขา
อืม
เออเห็นเขาย่างลงมาอยู่
อัน อันนั้นเด้อพี่น้อง เฮาทุ่มไว้อยู่บอนหนึ่ง
หักทมไว้หมูบักใหญ่สิน
ให้จะปากเด้อ
เดี๋ยวนี้ได
เออหักบ่ได้บอกแล้ว
เออก็สิบ่ได้บอกก็สิบ่เมื่อดอกก็สิตามไปจนเท่าได้เก็บพู้นแหละ ห้องทมไว้เลยเด้
ป้าทมไว้มื้ออื่นป้าจังสิลงมาเอา
โอ้ยไปเอาเดี๋ยวนี้โลดเจ้าหน่อย น้องเคยไปเห็นผัดสีไผมาเอาเพราะว่า
ไผมานเห็นแล้วนะบ่ได้ย่านอันนั้นให้
ไปรอโลดคันเห็นแล้วก็เอา
คันอยู่โคกนี่สิยอมอยู่เพราะว่าบ่ถนัดหาแถวโคก
เฮาบ่สิ้นแมันบ่
แม่นมัน มีแต่หาแต่แถวห้วย
คอยนี่จัก จักบ่ได้เท่านี่นะแต่แต่ว่าบ่ทันหมู่ตัวน่ะ
เฮาเฮาก็อยู่แต่เฮิงเลยเนาะลุงเนาะ
ดูเฮ้ยอ๋อสิน
โอ้ทางนั้นคือมีเหรอ
สินสินสิน
นั่นแหละ
ป๊าดโตเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ป้ามาถือหม่องมันเด้
เออบัดทางนั้นเพราะว่า
เด้อเด้อพี่น้อง
ชิบเช้าดอก
เดี๋ยวเช้าแล้ว
เดี๋ยวสิเข้าดอกผู้
ชิบเช้าดอก
เออแม่นนะ
แต่เห็นดอกน้อยๆนึง กาญากาญา โอ้ย กาญาเนาะติ
มึงเนี่ยนะสิน สิมาแล้วสิสิน
ทางนั้นพัดออกเนาะ
มึงเนี่ยสิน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 
ป๊าดโต
อื ม
สิน
ทางนั้นพัดออกอะลี
อ้า
นี่แหล้วจักมาเห็นหยังสิคันแม่นป้าบ่มาก็บ่ขุดดอก
โอ้ยมาจากก็บ่เห็นดอก เอาเลยนั่น
อืม
อ้าว นี่นะสิน
มันคือน้อยแท้เนาะพี่
ซับไปเป็นดอกมัน พี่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  ม่วนนะนี่พี่น้องเอ้ย
ม่วนเด้อคันเห็น
บ่เห็นจริง
ผู้บ่เห็นนี่ติ มันบ่ม่วน
แล้วเป็นหัวกระสุน
ดูพี่น้อง
ลำเก่าด้วยหมู่ใหญ่ได้นี่นะ
นี่พี่น้อง
หมู่ใหญ่ลุงเขาแม่นว่า
นี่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 อุ
สมมุติว่า
ฟ้าเนาะ
้ย
แบบว่ามื้ออื่นจังมาเอาแบบอันนั้นนะโอ้ได้บ่ได้ว่าแต่โล
โหมึง โอ้ย
แบบว่า
สามสี่อ้าสินมึงไง
เออ เออมันบ่ออกทางนั้นเนาะ
สินมึงไงพี่สินผู้
เออเอาโลดเอาโลด มันออกทางนั้นกับทางนั้นเอา
เออ
โอ้ยบังแน่
เออ
มีแต่
มันจะปวดบ่
<coughs> มีแต่ปวกมัน
ห่านอาการกำเริบแล้วบ่ห่าน
มันยังน้อยบ่
<coughs> บ่เศร้าแล้วไอ้ซื้อเห็นว่าก็ได้
<laughs>
เศร้าแล้วพี่น้อง
อย่าเด้อป้าหาเมื่อบ่ได้ได้เด้อ จูมพี่น้องเอ้ย
ที่แท้มันก็
เหนื่อยน้อยพี่น้อง
นี่เนาะมันกำลังจะ
โอ้ยหักซ้ำ
บ่มันเป็นอะไร
ออก ย่างลง
ไข้
อาการนั้น
เออมัน
อีตำอ่อนนะ
มันไข้
หายใจ
ไข้เลยแต่ว่า
ไข้แล้วหายใจอยาก
เนี่ยมันเฮ้ย
พันพืชลง
คอยว่าเจ้าพักผ่อนบ่เพียงพอ เขาว่าเป็นเกี่ยวกับหยัง
เกี่ยวกับพักผ่อนแน่
หื
ก็คือว่าแล้วคนเฮามันต้องเฮ็ดเวียกเนาะ
โอ้ย
เออก็เฮ็ดเวียกแล้ว
บ่เฮ็ดเวียกก็บ่ได้
เฮ็ดเวียกกะอย่าหักโหมหลายได้
พักผ่อนบ่เพียงพอข้อยเบิ่ง
อืม อย่าหักโหมได้ได้สินเอ้ย
โอ้ย
ตายปลาลูกได้สิน
ทางนี้สงสัยลุงเราหักเอาแต่ดอกมัน
หื
ยังเหลือแต่ตีนมันทางนี้
อ้าวมันจักสิมันจะคนเนาะไป
ก็ยังว่าเก็บกับเขา
คนอื่นๆอยู่
เก็บผู้หญิงผู้ชาย
เออ
ที่ถ่ายคลิปก็ยัง
เก็บน้ำกันในนี่นั่นใด
บ่ก็ยังยากกว่าหวนอยู่เท่านี้นะเขาก็ได้
โอ้ อืมเขาก็อยากลอกเก็บน้ำอยู่แล้วชัดแล้วเนาะ
อืม
ของไผก็อยากบ่ว่ากันเลยเอ้
อ้าวฮักฮักฮัก
ที่ว่าโอ้ยจะเก็บได้ขอยเห็นมันก็ว่าบ่เป็นเนาะ
แม่นเฮ็ดเฮาบ่ได้ปลูก
อืมไปจะไปได้ก็เอา
ไปเฮ็ดแล้วก็เอา
อันยามาได้ข่อยขี่อยู่
อืมเข้าใจสูตรนั่นนี่เนาะ
อืม
ขี่ไปเลย
ก็คือเก่า
เพิ่นว่าอยู่ผู้เดียว
อืมคู่มือนี่ห้องน้ำบ่ได้อึดเพราะว่า
ข่อยขี่อย่ามา
อืมเห็นบ่นิ่งน้องบ่
ลง
เฮ้ยหักสับกินเอ้ย
หมดแล้วบ่เฮ้ย
ไปกับหมอน่ะ อันหมอต้นตาลถามนิ่งน้อง อยู่ไส
อี
เย้
บ่ได้ไปเฮ็ดเต็มกระตาบ่
ว่านิ่งน้องอยู่ไสเออ
อ่า
บัดขึ้นมาบัด
ดอกใหญ่ใช่นะ
ได้เลยสองโลเลยเอาเลย
เอ้ยสิน
เอาเอา
ดอกใหญ่ใช่นะ
เอามาย้ายเบิ่งทางนี้พี่น้องเอ้ยทางนั้นบ่มาหันเฮา
นี่
ทำ
เอาไผ่พี่น้องเอ้ย
เบิ่งแน่นะ
บ่ได้นี่เจ้า
มีแต่ปลาแท็กได้ผู้เดียวเออ
นั่น
จะพูดแล้ว
อืม
บ่คืน
หกดอกสิ
ยังลง
จะพูดแล้วได้เนี่ย
ยัง
หกดอก
โอ้ปาดงามๆเลย
จะมา ฮอดใช้เลย
ห้องก็ลงมานี่ได
บอก
บ่แม่นว่าเลาะมาแต่เทิงไดมาลงมาเลาะอยู่พี่แล้วก็สิ เลาะขึ้นบัดนี้
อืม
ห้องก็ลงมาในนี่ยังบ่ทันได้ว่า
ดอกที่
เลาะมาแต่ทางอื่น
ดอกที่เจ็ดอยู่นี่
ทางนี้ก็มีแต่ตีนมัน น้องเอ้ย
ของแขกเก็บกับอีตาน่ะ
ขุดหาเลยพี่น้องท่านก็บ่ได้กิน เขาเอาลุงเอ้ย แต่ถ้ามันบ่มุนดอก เห็ดกำลังเริ่มออกแต่ว่าคู่มือนี้การหาเห็ดมันก็แบบใหม่
การหาเห็ดมิติใหม่
แม่น มิติใหม่ของการหาเห็ด
มิติใหม่
อ้าวได้มาจูมใหญ่หนึ่ง
เขาแม่มดำแห่งน้อยกว่านี้เนาะสิน
ยังว่า
ว่านนะเขาแม่มดำน้อยกว่านี้เนาะ
น้อยผู้
ตัวป่ามาเด้
แมนผู้ป่าอะไรมานะ เราก็ขุดเอาคือกันนั่นแหล้ว
จะอยู่ว่างใด จะคุดอยู่ว่างใด
ที่แค่นี้บ่จักแหละ
มันก็มีเป็นบางหม่องได้
<laughs> บ่แม่นว่าสิขุดไปทั่วแล้วก็มีเนาะ
อืม อืม น่านพ้นไปเลย
เขาก็ขุดเฮาก็ขุดพี่น้องเอ้ย
พอแค่กัน ยังได้เป็นโลให้คุด เป็นมาบ่ได้เฮิงก็ได้
คันแม่นเฮิงสิว่าให้เว้าเนาะ
อืม
คันแม่นว่ามันออกทำกันหมดนะเฮา
อืม
ลุงแทกเพิ่นสิได้ สามสี่ โลพุ่นแล้วนี่
มันเป็นออกแบบ เลี่ยงๆเนาะมันออกลำนะเนาะ
แม่น
นั่น
ขนาดมาขุดน้ำลังยังได้เนาะป้าเนาะ
อืม
มาหาน้ำลังก็ยังได้
โอ้ย โอ้เดี๋ยวพอแกงกูได้ในหม่องเดียวนี่ทีนี้
อืม เริ่มเห็นแล้วในนี่
เริ่มเห็นเลย
อืม แต่ว่ามันเด็กน้อยปะน้อยก็แล้วมันเป็นเห็ดเนาะ
เออ เอาโล
เอาโลดเนาะ
อืม เอาตัวจูมลงพื้นก่อนตะวันสิมน
เออบ่เคยเอาจากเถื่อนี่ มันก็ออกเนาะออกคู่ปีบ่ปะ
โอ้ยป้ามาเก็บปูปีนี่นี่นะ
เออ
ปีล่าสุดมาเก็บกับแม่บักเพ่นนะว่ะ
อืม มาอยู่แต่
ป้านั้นยังได้ผู้ขึงกระตาได้สิ
เออ
หมองเดียวได้
แสดงว่ามันออกหมู่ใหญ่นี่นี่เนาะ
เออแม่บักเพ่นผู้เก็บฉากยังได้เป็นขึงตา
บ่คิดว่ามันบ่เคยได้นะก็มัน
อืม
เคยได้แต่ทางอื่น
อย่า เมื่อยเด้ เก็บแล้วพันเมื่อยบัดนี่
โอ้ยนั่นๆ
ฮู้ ไอ้
เห็นบ่ลุง
ล่อขึ้นบ้า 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 ไปป้ามิตรสิเมื่อยแล้วบัดนี้เด้อ
โดยละ ที่เลาะขึ้นทั้งหน้าพู้นแหละเลาะหาหัวเลย
อืม ขุดลงมาโละวางนี่นะ
นี่เธอมันมีเนาะ
อืม
ต่อพี่น้องเลย
กูปีนบ่ได้แป้นนั่นนี่ได้สิน
นั่นแล้วปีนี้ไฟไหม้เนาะ
กูปีโอ้ยหมุนนะพี่ได้ มองแม่นน้ำคุดได้ไหมนี่นะบ่
จักเลย ไฟก็ขุด ขออนุญาตพี่น้องไปขุดหาเนาะ มันบ่มีโอกาสได้ขึ้นมาเป็นดอกคันบ่หม่อง คนบ่เคยไป คันหม่องคนหาตลอดนี้ โอกาสสิเป็นดอกยาก ไผก็ขุด โอ้ได้พอแกงเลยเด้นี่ พอแกงน้อยละ ปีนี้จักสิได้เก็บแบบ เห็ดปวกงามๆหรือบ่ คันเราบ่ขุดผัดบ่ได้กิน คนอื่นบ่ขุดเอาหมด ปีของการ หาเห็ดพี่น้อง นี่พี่น้องนี่ ยังน้อยๆเลย นี่ มานอยู่พี่น้องมานอยู่ พอได้ แกงถ้วยหน่อยหนึ่งก็จะสิไปหาต่ออีก ของพระแทกเพิ่นก็ได้หลายเติบ ในนี่นะเนาะเฉพาะหมองเอิญนะบ่ให้ว่าของเพิ่นนะ สิเต็มกระตาไปพี่น้อง นี่ผลงานเฮาพี่น้อง พอได้อ้อ มีแต่ จูบน้อยๆยังบ่ทันโผล่ขึ้นมาพี่น้องเอ้ยขุดเอาอยู่พื้นดินพู้ ญาติขุดเอานำปลาแทกกับลุงแทกเนาะ เคยลาเป็นคนญาติได้เพิ่น มาพอดีพอกันเพิ่นก็ขุดอยู่ ก็เลยเข้าไปขุดน้ำเพิ่น คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพี่น้องขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมพบกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดี